ลา ลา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  ที่โรงเรียนฉันมีเมฆลอยปุยน้อยน้อยล่องลอยตามลม มีลมพัดไม่ต้องมีพัดลม น้ำค้างพรมเย็นช่ำยามเช้า
ครับสวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูเสือนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หน้าแรกกันเลยนะครับ การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะครับอาจทำให้มีปัญหานะครับมากมายหลายอย่างต่างๆนะครับตามมานะครับดังนี้ ทีนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือที่เรียกกันทั่วไปว่ากามโรคคือโรคที่ติดต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งโดยการร่วมเพศทางอวัยวะเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นปากและทวารหนักทุกคนนะครับทุกวัยทั้งชายและหญิงสามารถติดโรคนี้ได้นะครับคนที่ติดโรคนี้นะครับส่วนใหญ่คือวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเกิดจากเชื้อโรคหลายชนิดได้แก่ หนึ่งนะครับแบคทีเรียนะครับซึ่งรักษาหายแต่เป็นซ้ำได้นะครับถ้าได้รับเชื้ออีกเช่น ซิฟิลิสนะครับหนองในหนองในเทียมนะครับแผลริมอ่อนกามโรคและต่อมนะครับ และ ท่อน้ำเหลืองสองนะครับไวรัสซึ่งรักษาไม่หายขาดเช่นโรคเริมนะครับ หูดหงอนไก่ สาม ราและ โพ โทซัว เช่นราในช่องคลอดและพยาธิช่องคลอดซึ่งบางครั้งอาจเป็นเชื้อโรค นี้ได้นะครับโดยไม่มีเพศสัมพันธ์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับกับ เอดส์ไม่ใช่โรคเดียวกันแต่ติดได้ทางเดียวกันคือการมีเพศสัมพันธ์สำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางโรคก็เหมือนเอดส์ที่สามารถถ่ายทอดสู่ลูกในขณะที่อยู่ในครรภ์และติดต่อทางเลือดได้คือ เอช ไอ วี และ ซิฟิลิสนะครับ ถ้ามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันก็ติดได้ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และเอดส์ดังนั้นถ้าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ควรตรวจเอดส์ด้วยนะครับเพราะถ้าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะเสี่ยงในการติดเชื้อ เอช ไอ วี ขึ้นอีก ห้าถึงเก้า เท่าเลยนะครับ ถ้ามีอาการสงสัยว่าติดโรคควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษายิ่งรักษาให้หายเร็วยิ่งดีรับประทานยาให้หมดและควรฉีดยาให้ครบถ้วนและไปตรวจรักษาตามที่แพทย์กำหนดไว้แม้อาการจะดีขึ้นเพื่อรักษาให้หายขาดโรคจะได้ไม่ลุกลามและไม่ดื้อยาไม่ควรที่จะซื้อยากินเองโดยไม่ไปพบแพทย์ ทีนี้เรามาดูนะครับผลเสียของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีดังนี้ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีผลเสียนะครับข้อที่หนึ่ง มีอาการที่ทำให้เรานะครับทรมานและถ้ารักษาไม่ดี โรคก็ดื้อยา สอง บางโรคจะทำให้ลุกลามทำลายอวัยวะที่สำคัญทำให้ร่างกายพิการและตายหรือทำให้เป็นหมัน หรือตั้งครรภ์นอกมดลูก สามนะครับบางโรคติดไปถึงลูกในครรภ์ทำให้ลูกตายหรือพิการ ข้อที่สี่นะครับบางโรคทำให้เป็นติ่งงอกหรือเป็นรอยแผล เป็นนะครับที่น่าเกลียดที่อวัยวะเพศเช่น หูดหงอนไก่เริม ข้อที่ห้าเสียเวลานะครับเสียเงินค่ารักษาข้อที่หกนำโรคนะครับไปติดคนที่เรารัก ครับนักเรียนนี้เรามาดูนะครับการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หลีกเลี่ยงนะครับการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเมื่อไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็ให้ปฏิเสธนะครับหรือหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่ลับตาคนกันนะครับสองต่อสองแต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ให้ป้องกันโรคและการตั้งครรภ์โดยใช้ถุงยางอนามัยนะครับอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับโรคเอดส์โรคเอดส์คือ อาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง เป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับโดยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำลายจนไม่สามารถต้านทานโรคต่างๆได้ซึ่งระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับวัดจากจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ซี ดี ซี หากผู้ติดเชื้อ หรือผู้ป่วยนะครับไม่ได้รับการรักษาจะทำให้ป่วยจนเสียชีวิตได้ดังนั้นผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเช่นมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัยควรเข้ารับการตรวจเลือดหากพบการติดเชื้อและเริ่มรักษาได้เร็วกินยาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้ปกตินะครับ เชื้อ เอช ไอ วี สามารถติดต่อได้สามทางนะครับคือเพศสัมพันธ์นะครับการรับเชื้อทางเลือดและการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกซึ่งมีวิธีป้องกันโดยสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ไม่ใช้เข็มและหลอดฉีดยา ร่วมกับผู้อื่นและขอรับการปรึกษานะครับจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับก่อนมีบุตร ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อ หรือไม่มีเชื้อนะครับ หากได้รับการรักษาก็จะสามารถมีสุขภาพที่ดีสามารถเรียนทำงานและอยู่ร่วมกันในครอบครัวและสังคมได้ โดยสมาชิกในครอบครัวนะครับเพื่อน ชุมชนสถานศึกษาและที่ทำงานไม่ควรนะครับรังเกียจกีดกันแบ่งแยกผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูการตั้งครรภ์ไม่พร้อมการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะครับหมายถึงการตั้งครรภ์ที่อาจเกิดได้หลายสาเหตุได้แก่การไม่ป้องกันขณะมีเพศสัมพันธ์หรือป้องกันแล้วแต่เกิดผิดพลาดการตั้งครรภ์เมื่ออายุยังน้อยหรือการตั้งครรภ์ที่เกิดจากความรุนแรงทางเพศเช่นถูกบังคับล่อลวงข่มขืนให้มีเพศสัมพันธ์โดยไม่เต็มใจ การตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะครับจะทำให้เกิดผลเสียด้านร่างกายจิตใจสังคมและเสียอนาคตของตนเองและคู่เพศสัมพันธ์นะครับอีกทั้ง เป็นการทำให้พ่อแม่นะครับผู้ปกครองเดือดร้อนและเสียใจนะครับดังนั้นควร หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนและไม่พร้อมจะมีเพศสัมพันธ์ก็ให้ ปฏิเสธนะครับหรือหลีกเลี่ยงการอยู่ ในสถานที่ลับตาคนนะครับ แบบสองต่อสองแต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ให้ป้องกันนะครับโรคและการตั้งครรภ์โดยใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ ในกรณีที่ถูกข่มขืนนะครับรีบไปพบแพทย์เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์และการดูแลรักษาที่ถูกต้องและแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับผลกระทบการตั้งครรภ์ไม่พร้อมข้อที่หนึ่งนะครับเสี่ยงต่อการติดโรค ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ข้อที่สองเกิดปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเช่น ภาวะซีด หรือ โลหิตจาง ภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ และการคลอดก่อนกำหนด ต่อมานะครับคือเกิดความรู้สึกว้าวุ่นใจนะครับทำให้อารมณ์แปรปรวนง่ายเกิดภาวะซึมเศร้าและเครียด ต่อมาครับถูกมองด้วยทัศนคติ และพฤติกรรมเชิงลบจากคนรอบข้าง จนอาจทำให้รู้สึกอับอาย ต่อมาครับเกิดปัญหา ทารกถูกทอดทิ้ง ทำให้จำนวนการเลี้ยงดูเด็กกำพร้านะครับเพิ่มมากขึ้น ครับทีนี้เรามาดูนะครับการยุติการตั้งครรภ์นะครับผลกระทบจากการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับมีดังนี้ข้อที่หนึ่งคือผลกระทบทางกายเช่นการตกเลือดการติดเชื้อจากการยุติการตั้งครรภ์ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้นะครับ สองนะครับผลกระทบทางจิตใจเช่น ความรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับความกลัว อันตรายที่เกิดขึ้นต่อร่างกายของตนเอง การรู้สึกนะครับกลัวคนรอบข้าง นะครับ และถูกประณามนะครับ กลัวถูกจับเนื่องจากคิดว่าทำผิดกฎหมายข้อที่สามนะครับกรณี พยายามยุติการตั้งครรภ์แล้วไม่สำเร็จนะครับอาจจะรู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตในอนาคต การยุติการตั้งครรภ์นะครับสามารถขอให้ ขอใช้นะครับบริการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ของหน่วยงานทางราชการเช่นสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์เนื่องจากการยุติการตั้งครรภ์โดยไม่ได้รับการเห็นชอบจากแพทย์เฉพาะทางที่มี ความชำนาญ เป็นความผิดทางกฎหมายนะครับ ครับอ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เรียนในวันนี้นะครับเกี่ยวกับ การนะครับมีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะครับนักเรียนนะครับควรนำความรู้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับมาปรับนะครับให้เข้ากับวิถีชีวิตของวัยรุ่นซึ่งนักเรียนอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับตอนนี้อ่า ก็เดี๋ยวไปพบกับครูเสือนะครับในช่วงต่อไปกันเลย ครับอ่าต่อมานะครับเป็นขั้นตอนของการทำแบบฝึกหัดนะครับวันนี้นะครับจะทำทั้งหมดสามหน้านะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับอ่าเริ่มจากหน้าที่หนึ่งนะครับหน้าที่ สามสิบสี่นะครับนักเรียนเปิดไปเลยหน้าที่สามสิบสี่นะครับอ่านักเรียนจะเห็นแบบฝึกหัดที่ห้านะครับคำชี้แจงก็คือนักเรียน วิเคราะห์นะครับผลที่เกิดขึ้นจากบทความที่กำหนดนะครับแล้วบันทึกลงในแผนภาพความคิด นักเรียนจะเห็นทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือบทความนะครับแล้วก็ จะมีลูกศรนะครับที่โยงออกมาก็คือ ผลที่เกิดขึ้นนะครับมีโครงการมีโครงการและไม่มีโครงการ ถ้าเกิดมีโครงการนี้ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนักเรียนก็วิเคราะห์จากบทความและถ้าไม่มีโครงการนี้ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนักเรียนก็วิเคราะห์ออกมานะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับกิจกรรมสรุปความรู้ความเข้าใจนะครับนักเรียนก็ทำลงไปเลยนะครับในหน้าที่ สามสิบ สี่นะครับต่อมานะครับหน้าที่ หน้าที่สามสิบห้านะครับเป็น แบบทดสอบนะครับการวัดผลนะครับ เรียนรู้นะครับตามตัวชี้วัด นักเรียนจะเห็นนะครับหน้าที่สามสิบห้าเนี่ยเป็นกขคงเนาะ หน้าที่สามสิบห้ามีทั้งหมดห้าข้อนะครับนักเรียนก็ระบายสีลงในวงกลม ข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องนะครับเสร็จแล้วไปหน้าที่สามสิบหกนะครับก็มีตั้งแต่ข้อที่หกจนถึงข้อที่สิบนะครับทั้งหมดนะครับทำทั้งหมดสามหน้านะครับหน้าที่สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกนะครับทำเสร็จแล้วก็ส่งครูเสือเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้นะครับนักเรียนจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับครูเสือคิดถึงนักเรียนทุกๆคนนะครับและพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
โหเอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง